สวัสดีครับ คุณอยู่กับแอดปอง อ่ะเดี๋ยววันนี้เห็นหัวข้ออยู่แล้ว เห็นรูปหน้าจอนี้รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะพูดผมจะพูดเรื่องอะไร เรื่องของคดีครับผม เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสอง ที่สหรัฐเนี่ยมีการไต่สวนคำฟ้อง นัดแรกนะครับผมเป็น first hearing นะแล้ว ผมได้คลิปเสียงมานะครับผมแต่ว่ามันเป็นคลิปเสียงจาก เเขาเรียกอะไรนะมิตรสหายท่านหนึ่ง <laughs> ผมฟังแล้วนะ ตัวการสื่อสารคำฟ้องของ เอส อี ซี เนี่ยเป็นไปตามคือเป็นไปเป็นไปตามประเด็นที่เขียนใน first amended หรือว่าหนังสือที่ยื่นคำฟ้องเพิ่มเติมนะครับผม ผมฟังไปไม่ได้คือเป็นบางส่วนที่เขาขึ้นให้ข้อมูลกับศาลนะครับยังผมยังไม่เห็นตัว คลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยของตัว ศาลนะฮะแต่ว่าศาลได้รับฟังข้อมูลทั้งหมด ซึ่งใน ในส่วนที่กลตอธิบายไปไอ เอส อี ซี ก็อธิบายไปในฐานะที่เป็นโจทก์ฟ้อง Ripple เนี่ย ผมมองว่าเขาเดินตาม เกมในหนังสือที่ยื่นคำฟ้องเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งหรือว่า first amended letters นะคือตามประเด็นเป๊ะๆนะครับผมซึ่งถ้าตามประเด็นเป๊ะๆเนี่ยผมอ่านไอตัว first amended letters แล้วเนี่ยมีประเด็น ปกติแล้วเนี่ยมีประเด็นที่เรารู้อยู่กันแล้วว่าเขาโอเคเขาฟ้องเออ มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมก็เคยพูดไปแล้วนะฮะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยจะรู้เลยว่า ประเด็นเรื่องของ ผู้บริหารที่เขาขายตัว Digital Assets เนี่ยขาย XRP นะเรา เอส อี ซี ถามว่าแล้วทำไมไม่ไปจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยกลต ไม่ไม่เคยฟ้องใครในฐานะที่เป็น individual หรือว่าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็นบุคคลธรรมดาเงี้ยเป็น individual เขากลตสหรัฐเนี่ยเขาเคยแต่ฟ้องในลักษณะของนิติบุคคล หรือว่าเป็นรูปแบบของบริษัท เคสนี้เป็นเคสแรกที่เขาฟ้องใครครับ Chris Larsen แล้วก็ Brad Garlinghouse นะฮะ อ่ะ คือไอ้อันเนี้ยมันแปลกในประเด็นหนึ่งแล้วก็มันมีประเด็นที่ ถูกวิเคราะห์ไว้จากทนายชื่อดังนะฮะโฮเกน เรื่องของตัว สิ่งที่เขาเรียกว่า scienters นะฮะ scienters คืออะไร scienters เนี่ยมันเกี่ยวกับประเด็นที่ผมจะคุยในวันนี้ด้วย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวตามผมมานะครับผมอ่ะหัวข้อวันนี้เขาเรียกว่า Ripple has proof เอส อี ซี failed to warn exchange about the X R P security status นี่ Ripple ใช้จุดตรงเนี้ยนะฮะย้อน <laughs> ย้อน เอส อี ซี ตอนแรกเนี่ยใน first amended แล้ว มี ประเด็นเรื่องของการ ตัวตัว Ripple เนี่ย รับรู้มาก่อนไหมว่าตัว XRP เนี่ยมี มีเขาเรียกสิ่งที่ทำให้ นำไปสู่หรือสิ่งที่ทำให้คิดไปได้ว่าเป็นหลักทรัพย์ ตัวนั้นนะเขาเรียก scienters นะครับผม proof that เอ่อมันคือ evidence or proof that a belief or imply the S uh, the X R P as the security เนี่ยอันเนี้ยเขาเขาเขาเจาะประเด็นตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยอยู่ในข้อ หนึ่งร้อยสิบ นะครับผมของตัว first amended letters ของตัวใบยื่นคำฟ้อง กลับไปดูได้นะฮะ ถ้าใครมี first amended letters นะฮะเอ่อ เอ่อจริงๆแอดก็มีแล้วก็ อยู่ในกลุ่มก็มีครับ ลองเข้าไปดูได้นะ เอ่อเอ๊ะโอเค ผมจะทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันในคลิปนะถ้าถ้าไม่ลืมนะ เตือนด้วยแล้วกัน uh, Ripple has proof S E C failed to warn exchange about X R P security status เอ่อโฮเกนพูดตรงนี้ Ripple move หรือว่า Ripple เขาเรียกอะไรต่อสู้ได้ค่อนข้างดีในการ ใช้จุดนี้แหละว่า เอ๊ะ แต่ว่า เอส อี ซี เนี่ยไม่เคย บอกประเด็นนี้ให้กับ Crypto Exchange นะฮะไม่ไม่เคยบอกใครมาก่อนในเรื่องของ status ซึ่งอันนี้ก็จริงนะฮะ อันนี้คือข้อเท็จจริงว่าไอ้ตัวกลตเนี่ยไม่เคยออกมาบอก หรือว่าให้ความชัดเจนในเรื่องของกฎที่ควบคุมตัวคริปโต ผมยกตัวอย่างนะฮะ ทรัพย์สินของคนคนหนึ่งนะครับผมเขาจะขายเนี่ย เขาจะขายเขาไม่จำเป็นต้องบอกใคร เช่นผมผมมีที่นานะฮะคุณมีที่นาแล้วกัน คุณมีที่นา มีคนมาติดต่อขอซื้อที่นาคุณคุณก็ขาย คุณก็แค่ ไปดำเนินการเขาเรียกว่าโอนกรรมสิทธิ์ในในกรมที่ดินหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่ะเนี่ยก็นี่นี่ก็ทำแบบนี้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไป ยื่น ตลาดหลักทรัพย์หรือกลตเพราะฉะนั้นการซื้อขาย XRP ที่เป็น Digital Asset เนี่ย ก็ ก็ก็ไม่จำเป็นจะต้อง filing หรือว่าแจ้งกลต นะครับผมลักษณะนี้ซึ่งคนก็รู้อยู่แล้วคุณเหมือนเอาเอาตัวคุณเองก็ได้ คุณรู้ไหมฮะว่าถ้าคุณซื้อ XRP แล้วเท่ากับคุณเป็นเจ้าของบริษัท Ripple ก็ไม่มีใครคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่าไม่มีใครคิดอย่างนี้นะ เออเพราะว่า Ripple เป็นบริษัทจำกัดไม่ใช่มหาชนด้วย เป็นบริษัทจำกัด ซึ่งเขามีเป็นสตาร์ทอัพแล้วเขาอันนี้พูดหลายรอบแล้วนะ เป็นสตาร์ทอัพแล้วก็มี crowdfunding แล้วก็มี cap cap capital venturalist ก็คือคนที่มาลงทุนเป็นรายชื่อนักลงทุนของเขา เขาก็มีทุนบริหารนะครับผม โอเคไหมเขามีทุนบริหาร เขามีทุนก่อตั้งบริษัท อ่าทีนี้ ตัวคริสลาเซนซึ่งเป็นผู้ลงทุนในบริษัท OpenCoin ตอนแรกเนี่ย เขา เขาก็ก็ก็ได้รับไอ้ตัว Digital Asset นี้มา ได้รับนะ ได้รับ gifted หรือว่า donate นะฮะ ได้รับมา ในการที่เขาจะขาย ขายขายขาย มันก็มันก็รู้สึกว่ามันเป็นทรัพย์สินของตัวเขาอะนะเออผมไม่แน่ใจว่าประเด็นนี้เออ ตัวกลตต้องการทำอะไรนะครับผม ซึ่ง ตัวโฮเกนเขาก็ได้ประเมินไว้มันมีสาม สามความเป็นไปได้นะฮะ อันที่หนึ่งคือเขาต้องการให้ เอ่อ Big Boss เนี่ยเดี้ยงไป แล้วบริษัทก็จะเดี้ยงไปด้วยนะครับผม แต่ว่าอย่างที่เคยบอกว่า <laughs> Big Boss เดี้ยง Ripple เดี้ยง ตัว สมมติว่ามันมันเป็นไปได้หลายประเด็น อันที่หนึ่งคือถ้าเกิดตัว Chris Larsen ไป หรือ Brad Garlinghouse ไปเนี่ย ก็จะทำให้สถานะในในในบริษัท Ripple ปั่นป่วน ฟังดีๆนะ บริษัท Ripple ปั่นป่วน ซึ่ง ไอตัว XRP Ledger เนี่ยเป็น Open Source เป็นระบบอะไร ซึ่งรันอยู่โดยไม่ได้ไม่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาตรงนั้น ไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพาการมีบริษัท Ripple ซึ่ง Brad Garlinghouse ก็เคยพูดว่าเอ่อคือต่อให้ Ripple ปิดบริษัทไปเนี่ย XRP Ledger ก็ยังคงอยู่ แบบนั้นเลยนะครับผมอ่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไม่มี Ripple เนี่ยไอตัว XRP Ecosystem เนี่ย XRPL XRP Ledger เนี่ยใครไม่รู้จัก XRP Ledger นี่ก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมในช่องผมนะครับ คือ ช่องช่องผมเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของ Cryptocurrency อยู่มากนะครับผม เป็นหลักนะฮะ ก็ลองเข้าไปศึกษาด้วยเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่จะเป็นเทคโนโลยีที่จะจะมาเรียกว่า disrupt ตัวตัว financial ของเรา ถ้าคุณไม่ปรับเนี่ย คุณก็จะตามเขาไม่ทันนะครับผม แล้วถ้าคุณรู้สิ่งเหล่านี้เป็นคนแรกมันก็จะได้เปรียบคนอื่นเขานะฮะ พูดง่ายๆเลยว่าพูดไปเนี่ยคริปโตเนี่ยมีคนเขา รู้จักจริงๆกันสักกี่คนจาก สมมติว่าสิบคนแล้วกัน ถ้าไปถามร้อยคนมันก็เยอะไปสักสิบคนเนี่ยมีคนรู้จักไหมว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะครับอ่ะ แต่ว่าถ้าคุณเข้ามาฟังช่องนี้คุณโชคดีมากๆฮะที่ว่าคุณอยู่ในคนส่วนน้อยมากๆที่รับรู้เทคโนโลยีเหมือนกับคุณรู้เรื่องของ ดอท คอม ตอนที่อินเทอร์เน็ตมันยังไม่บูม ไม่ใช่ ไม่ใช่ขณะนี้ที่คุณแม่ผมก็สามารถสั่งของทางออนไลน์ แล้วก็ สามารถดู YouTube สามารถทำเล่นเล่นอะไรเล่น Facebook อะไรเงี้ยกลายเป็นเป็นเรื่องปกติแล้วซึ่ง เมื่อย้อนกลับไปสักสิบปีที่แล้วไอ้เรื่องพวกนี้ยังเป็นอะไรที่ไกลตัวมากๆนะครับ <laughs> อ่ะ ไปต่อนะฮะ Ripple has proof เอส อี ซี failed to warn ใช้ไอ้ตัว ประเด็นสำคัญที่เจอใน first amended นะฮะ first amended letters นะ ย้อน <laughs> ร้ายมากนะครับผม แต่ว่าอย่างที่บอกฮะว่าทนายของ Ripple ค่อนข้างเก่งเลย ตอนแรกอ่ะคือมันจะเป็นจุดอ่อนแต่มันกลายเป็นจุดแข็งซะงั้น แล้วจะงัดเอาตัวตัวกฎหมายออกมาได้ด้วยนะฮะ โอเค โอเค อันนี้คือคอนเทนต์ใช่ไหมฮะถ้าใคร อยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปของคดี ผมรวบรวมไว้อยู่ในช่องนะครับ เข้าไปดูในหน้า playlist แล้วหาคำว่าคดีนะคดีก็จะมี list ผมผมเรียง ตอนไว้ให้อยู่ โอเค โอเค อ่ะ เขาบอกว่าอะไร During today's pre-trial conference, lawyer uh, Matthew Sloman, <clears throat> the Crowley uh, of Curry Gottlieb, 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 mm, who represents Ripple uh, C E O Brad Garlinghouse, came claimed that the Securities Exchange Commission had failed to warn market actors, including exchanges, about X R P security status in numerous discussions that took place in twenty nineteen เออ มาดูว่าเขาอ้างถึงตรงไหน อันนี้จุดที่สำคัญมาก ๆ เลย นี่ราวกับว่าเขาวิเคราะห์ไอตัว first amended letters ของ ของ เอส อี ซี มาดี ซึ่งจริงๆแล้วใช่ก็ก็คดีใหญ่ขนาดนี้ถูกฟ้องขนาดนี้เขาก็คงต้องไปวิเคราะห์มา เราจับจุดไอตัวที่เป็น เป็นเป็นอะไรเหมือนกับจุดจุดตายอ่ะเขาเรียกอะไรนะ จับจุดอ่อนอ่ะกำจัดจุดอ่อน the weakest link นะ we we already taken some discoveries on the Security Exchange Commission which revealed that Securities Exchange Commission have discussing with ultra sophisticated market actor include exchanges and not คือทั้งน่าจะเป็นพวก exchange หรือว่าเป็น market actors คือคือคนที่อยู่ที่สำคัญในตลาดบริษัท ตัวเนี้ย sophisticated market actor เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็น institutional finance นะครับผม institutional finance หรือว่าสถาบันทางการเงิน uh, apparently telling those actors if uh, believe X R P was a security or an investment contract late uh, twenty nineteen, and again as this case move forward moves forward, these facts will come to light and it will be clear that X R P cannot establish and will not establish that X R P is a security. อืมอืมคือในช่วงปี สองพันสิบเก้า มี Market Market Actors นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาบันการเงินหรือพวก Exchange ที่จะเข้ามานะพวกนี้เนี่ย those actors believe X R P uh, believe X R P was a security or investment contract เขาบอกว่ามันมันไม่ได้เป็น X R P cannot establish will not establish that X R P is security นะครับผม เพราะว่าอะไรคิดนะฮะ คิดตามนะครับพวก market reactor พวกนี้เป็น crypto exchange ใช่ไหมเป็น crypto exchange เป็นบริษัทอะไรเขาเรียกอะไร บริษัท ไอ เอฟ หรือว่า institutional finance พวกสถาบันทางการเงิน การที่เขามาซื้อ X R P เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ซื้อบริษัท Ripple นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็น investment contract แล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหลักทรัพย์นะโอเคปะพวกนี้ซื้อเพราะว่ามันเป็นสินค้าเนี่ยพวก ไอ เอฟ พวกอะไร เป็นกลยุทธ์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างดี เพราะว่าดึงเขาเรียกอะไร ดึงเอาเอ่อ exchange เข้ามาด้วยนะ <laughs> Ripple executives want to dismiss the suit อันนี้รู้อยู่แล้วนะ คือเขาต้องการเอ่อเขาเรียกอะไรอะให้จบยุติคดีโดยเร็วนะ Garlinghouse already filed a motion to dismiss the lawsuit filed by uh, S E C <clears throat> according to Solomon. Attorney denies that top executive was aiding, abetting Ripple sales and uh, ex- uh, accusation that is the heart of S E C amended lawsuit นี่ไง คือตัว ทนายเนี่ยเขา ต้องการที่จะช่วยเขาเรียกอะไร ปฏิเสธข้อกล่าวหาใน First Amended สิ่งที่ตัว Ripple Executive ทำแล้วก็การขายของของ XRP อย่างที่ผมเกริ่นไว้ในช่วงต้นนะว่า เหมือนกับคุณมีที่แล้วคุณจะขายคุณจะไปบอกกลตไหมก็ไม่ใช่คุณต้องไปบอกใครกรมที่ดินใช่ไหม <laughs> เอ่อ มาดูตรง quote นี้ นะฮะน่าสนใจ The S E C allegation established to uh, the opposition uh, the oppositions of what they purport to do. Mister Garlinghouse, Mister Garlinghouse did not know or recklessly disregard that X R P could have been uh, or what or was the uh, investment contract อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้เหมือนเป็น key ของตัว ตัวคำฟ้องนี้ซึ่งเป็น key ของ เอ่อ Howey Test สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ อันนี้คงคุณคงรู้อยู่แล้วนะ Howey Test นะครับผมเป็น test ที่เกิดในรัฐฟลอริดาเรื่องของสวนส้มนะฮะการขายที่สวนส้มแล้วก็ การมองสิ่งเหล่านั้นนะว่าว่าเป็นการพิจารณาว่าเป็นหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์หรืออะไรอย่างนี้นะครับโอเคไหม คุณเข้าไปอ่านหาเพิ่มเติมได้นะครับ จริงๆผมมีอธิบายไว้อยู่ในช่องเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากไป หาความรู้เพิ่มเติมก็ดูตรงนี้ Howey Test นะครับ ซึ่งจะมี สี่ ข้อนะฮะผมก็พูดอยู่ ค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเค Uh, Ripple former C E O Chris Larsen is represented by Paul White Martin อ่านชื่อไม่ออกเลยนะครับผม มันอ่านว่าอะไรใครบอกที if uh, correct me if I'm wrong, Fumenblum, who mentions that his clients also want to raise the same issues in his motion to dismiss โอเค Chris Larsen แล้วก็ Brad Garlinghouse ก็ ก็อยากจะเขาเรียกอะไรจบคำฟ้องนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค วันนี้เอามาฝากกันเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ